ผมยังจำได้ดี คำหนึ่งที่มันก้องอยู่ในหูผม ก้องอยู่ในความทรงจำ บักลี่ บักขี้ทุกข์ คำดูถูกจากมื้อนั้น ผมยังจำได้ดี เบิ่งเอาโลดซุมื้อนี้ จากบักลี่ คนที่พวกเจ้าดูถูกสารพัดสารเพ เจ้าเบิ่งเอาโลดซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้มันเป็นหนี้